สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง อ้ายแมนV2 channel นะครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูนะครับ มะม่วงครับผม มะม่วงต้นนี้ก็ ต้นแม่มันก็คือสามฤดูนะครับผม นี่สามฤดู ลูกก็นี่ครับ ปีนี้ติดลูก ฝั่งนี้ครับสามฤดูเนาะ อันนี้ผมเอามาทาบใส่ไว้นี่อีกนะครับ แต่เป็นเขียวเสวยนะครับพี่น้อง นี่ครับ เขียวเสวยก็ติดสามสี่ลูกเนาะ ขอทดสอบดูเนาะ ผ่าแล้วก็เสียบเข้าไปพี่น้อง ได้ผลครับติด ก็ปีนี้ก็ออกลูกให้ได้กินนะครับ มันก็มีหลายพันธุ์อยู่เนาะ ผมก็มาเสียบไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมก็เอาเขียวใหญ่มาเสียบไว้ครับนี่ แต่ปีนี้ไม่ออกเนาะ อันนี้ก็โชคอนันต์นั่นแหละครับ นี่คือโชคอนันต์ แต่ตัวนี้ผมมาทาบไว้นี่ครับพี่น้อง นี่ ไอ้ตัวนี้เป็นไอ้บาวใต้นะครับ บาวใต้ บาวใต้เนี่ย อันนี้บาวใต้ครับ ต้นหนึ่งก็ได้กินหลายอย่างเนาะ อยากจะเอาพันธุ์อะไรมา อยากจะกินพันธุ์อะไรเราก็เอามาเสียบได้เลยนะครับพี่น้อง นี่ เสียบง่ายครับนี่ ผมมาเสียบไว้เฉยมันก็ติดแล้วครับ นี่บาวใต้ก็จะไปกินกับพวกไอ้น้ำพริกหวานเนาะ แบบเนี้ย ตอนที่เขามาขายศาลากลางกิโลตั้ง 200 กว่าเนาะ บาวใต้ แต่ว่าเราเอามาเสียบไว้อย่างนี้ เดี๋ยวปีหน้าก็ได้กินแล้วครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นโชคอนันต์ครับ โชคอนันต์ ม่วงสามฤดูเนาะ ก็ติดหลายลูกอยู่ ตอนนี้ผมก็เอามา เอาเขียวใหญ่ อ้าว โดนแมลงกัดร่วงหมดเลยพี่น้อง นี่ นั่น โอ้โห ติดลูกตั้งสี่ห้าลูกหมดเลยกัน หมดกันไม่เหลือให้กินสักลูกเลยครับ นี่เป็นเขียวใหญ่นะครับพี่น้อง แต่นี่เป็นเขียวเสวยเนาะ เขียวเสวย แต่นี่เขียวใหญ่ โอ้ น่าเสียดาย โดนแมงกัดสามสี่ลูกนี่พี่น้อง ร่วงนี่ ไม่ได้กินเลยทีนี้ จบกัน โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ